เราวาดฝันไว้สวยมาก แต่พอเรามาถึงปุ๊บอะ
เออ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 
ทุกอย่างมันดับวุบไปเลย
เออเออ
เหมือนคนปิดไฟแล้วแบบไม่ไม่เปิดหน้าต่างให้กูเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออก
สวัสดีค่ะทุกคน Shin Emily กลับมาแล้วจ้า เป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหม ใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อชินนะคะ อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในออสเตรเลียนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้นะ เพราะว่าชินก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียมาให้ทุกคนดูนะคะ โดยเฉพาะเมืองที่ชินอยู่ก็คือเมืองเพิร์ธนะ มันอาจจะเป็นเมืองที่เป็นเมืองรองที่ไม่ค่อยเด่นเท่าซิดนีย์หรือเมลเบิร์นนะ แต่ว่าจริงๆเราเพิร์ธเนี่ยมันก็มีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนวันนี้นะคะ ชินไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าชินจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคนคนหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงนี้กระแสย้ายประเทศมันกำลังมาเนาะ แล้วก็หลายๆคนก็ถามว่า เออพี่คะ ถ้าหนูอยากจะไปเรียน อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย มันพอจะมีโอกาสไหม วันนี้เราก็เลยจะมาถามคนที่เขามาเรียนแล้วก็มาทำงานที่นี่โดยตรง แล้วงานของเขาเนี่ยเป็นงานออฟฟิศเว้ยทุกคน เราจะไปเจาะลึกกันว่าทำยังไงถึงได้มาทำงานในบริษัทที่ออสเตรเลียกันนะ น่าสนใจใช่ปะ เดี๋ยวเราไปหาเขากัน วันนี้ชินมาหาถึงที่บ้านเลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าแซวโอ้ยนี่
กูเขินนะนี่
มาสิเดินออกมา อุ้ยแต่งตัว เฮ้ย เราแต่งสีขีสีเขียวธีม matching ด้วยอะ
รักธรรมชาติ
อืม สวยๆเนาะ รักโลก
ใช่
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างคะ
แล้วก็คนรักโลก ก็ไปมหาลัยเนาะเพราะว่ามีนัดทำงานกลุ่มตอนบ่ายก็เลย ไปมหาลัยแล้วกันเนาะ
ได้
โอเค เพราะว่าจะได้เลยไปทำงานกลุ่มด้วย
ก็ไปไหนก็ไป วันนี้ไปไหนพาฉันไป ไปทุกที่เลย ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูมหาลัยด้วยแล้วกัน แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์น้องเขากันว่าเป็นใครอะไรยังไงเนาะ
เจ๊เอาไปตัดเสียงใช่ปะ
ตัดบ้างไม่ตัดบ้าง
ไม่มึงอย่าหลอกกูพูดคำหยาบนะเจ๊
เดี๋ยวกูตัดให้
เฮ้ยแบบว่าคำหยาบนี้เป็นอะไรที่ระวังตัวไม่ได้เลยนะจะบอกให้มันออกมาตลอดเลยอะ
มาทุกคนเรามาถึงแล้วข้างหลังนี้คือมหาลัยชื่ออะไรคะ
The University of Western Australia ยาวนะ
<laughs> เรียกเรียกสั้นๆว่า
ยาว ยู ดับเบิลยู เอ
ยู ดับเบิลยู เอ นะคะ แต่แต่ว่าเราจะยังไม่ไปดูมหาลัย เพราะว่าเราจะไปหาอะไรกินกันก่อน หิวมากนะตอนนี้ ไหน ที่กินอยู่ไหน โอเค เราต้องข้ามถนนนะคะ คือทุกคนมหาลัยแบบสวยมากแล้วที่ติดริมน้ำคือน่ามาเรียนดูเรียนแล้วไฮโซ แต่ว่าดิฉันก็แบบแก่เกินที่จะเรียนแล้วอะ
ไม่หรอกที่นี่ไม่แก่เกินเรียน จริงๆ ในคลาสมีคนแบบอายุสี่สิบห้าสิบแบบนี้เลยนะ
หรอ
จริงๆ ที่นี่มีหลายคนเรียน แต่เรียนทีละยากจนเลยนะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองรวยนะ แต่ว่าเรียนแล้วยากจนจริงๆ ค่าเทอมผ่อนจ่ายทุกงวดนี่คือเรื่องจริง
ปะ เอาล่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการไหนแนะนำตัวก่อนยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อทอมครับ เป็นชื่อที่ออสเตรเลีย
ชื่อทอม ชื่อที่ไทยชื่อ
ชื่อที่ไทยชื่อต้องครับ
ชื่อต้อง <laughs> แต่เราจะเรียกนางว่า
ใช่
Tommy แล้วกันเนาะ เออ เพราะว่าทุก
ใช่ ก็เปลี่ยนชื่อที่นี่เพื่อแบบให้ฝรั่งมันเรียกง่าย
อืม
ให้ให้เพื่อนเรียก ตอนแรกที่ไปเรียนภาษาฝรั่งเรียกทองอย่างเงี้ย รู้สึกแบบอ้าวอีดอกกูชื่อทอง
ดอกทอง
<laughs>
<laughs> อ่ะตอนแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ย Tommy ทำอะไรอยู่
ตอนนี้อะนั่งรออาหารอยู่
กูไม่ได้หมายถึงตอนนี้ กูหมายถึงว่า
<laughs>
what you do for living
No ก็ทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วย
อืม
ก็ทำงาน full time แล้วก็เรียน
อ่าฮะ
part time ใช่
คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์
ตอนเนี้ยนะ ใช่ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เรียนเรียนก็จันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าเปลี่ยนเวลามาเรียนตอนเย็น หรือบางทีก็ไปตามเลคเชอร์ทีหลัง เพราะบางทีเวลาเรียนอ่ะ อ่า มันจะไปตรงกับเวลาทำงาน แต่แต่เรียนที่เนี่ยส่วนมากเขาไม่เช็คชื่อ
อ๋อคือแบบว่าถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรอย่างงี้เหรอ แต่แบบต้องมีงานส่ง
แล้วแต่วิชา แล้วแต่วิชา แต่ว่าเราต้องบอกเขาตั้งแต่แบบก่อนที่เราจะแบบก่อนที่เขาจะเปิดเทอมอ่ะ ก่อนที่มันจะเริ่มเริ่มเริ่มเรียนอ่ะเราต้องบอกเขาก่อนว่าแบบ
อืมอืมอืม อือฮึ
เออเนี่ย ตอนนี้เราทำงานนะ แล้วก็คลาสของคุณมาเริ่มตอนเนี้ย เราอาจจะเข้าได้ไม่ทัน
อืม
เราก็ต้องเหมือนแบบไปขออนุญาตเขาก่อนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเขาอนุญาตเราก็โอเค ถ้าเขาไม่อนุญาต เราก็มา weight ดูว่า เอ๊ะ เราจะไปหยุดทำงานแล้วมาเรียน หรือว่าเราจะจะ drop เรียนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมันมันมีหลายปัจจัยใช่แต่ต้องบอกเขาก่อน
โอเค อ่ะเดี๋ยวถามก่อนอยู่ไทยทำงานอะไร
ใช่ อยู่ไทยทำเป็นพนักงานแบงก์เป็นพนักงานแบงก์สีฟ้าที่ตอนนี้ก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่
โอเคเป็นพนักงานแบงค์นะคะเออ
<laughs> เป็น ใช่ เป็นพนักงานแบงก์อยู่เจ็ดแปดปี
โอ้ยนานเหมือนกันนะ
ใช่ นานเนาะ
เออ
ก็เรียนพอเรียนจบปอตรีปุ๊บก็ไปทำงานแบงก์เลย ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นเลย
เออ อืม
นอกจากงานแบงก์
แล้วทีนี้อะไรคือแบบทำให้รู้สึกว่า ไม่ทำงานแบงค์แล้ว มาทำงานเมืองนอกดีกว่า
<chuckles> มันก็หลายปัจจัยอะนะ แต่ปัจจัยหลัก ๆ เลยอะ เรารู้สึกถึงความไม่แฟร์ในที่ทำงาน เพราะว่า เราเห็นแบบเด็กจบเมืองนอกทำงานตำแหน่งเท่ากันเผลอๆน้อยกว่า
อืม
แต่เงินเดือนมากกว่าเราสองเท่าสามเท่า
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าไปเรียนเมืองนอกแล้วโอกาสมันจะดีขนาดนี้เลยเหรอวะ เวลากลับไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
แล้วก็คุยกับเพื่อนหลาย ๆ คนที่แบบจบจากเมืองนอกมา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไปทำงานบริษัท อย่างเงี้ย เขาก็เริ่มต้นแบบเป็นแอดมินแบบเป็น Analysis Admin อะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่างานเขาเป็นยังไง
อืม
แต่เงินเดือนเขาก็จะแสนแล้วอะ ครึ่งแสน มันมันเริ่มที่ครึ่งแสน
เออ ๆๆเออ
ในขณะที่เราแบบตอนไปใหม่ ๆ เริ่มแบบ หมื่นสองห้าร้อย
หมื่นเออ
อะไร
ๆ ๆ ๆ
หมื่นสองห้าร้อย นะเว้ย แบบ
เออ
ไอ้เหี้ย อะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกเปล่าใช่
เออ ดูแบบมีความ
ถ้าเราเปิดโลกมากขึ้นอะ เราก็จะรู้สึกถึงความไม่แฟร์เนี่ยมากขึ้น
เออ
นึกออกเปล่า แต่ถ้าเราปิดหูปิดตาอะ เราก็จะไม่รู้อะไรเลย
เออเราก็จะเราก็จะแฮปปีกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เราก็จะรู้สึกแบบ
เราก็จะรู้สึกว่าที่ ใช่ เราก็จะแฮปปี
เออ เพราะว่าแบบ Thank you อาอาหารมาแล้วเออ
Thank you อาหารมาแล้ว
คือเอาจริง ๆ มันมี มันมีเว้ย มันมีเพื่อนหลายคนที่แบบ
อือฮึ
พอทำงานมานานน่ะ พอทำงานมานานมันจะรู้สึกเสียดายเงินเดือน รู้สึกว่า เฮ้ย กว่าที่เราจะได้เงินเดือนขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมันแบบ
เออ
เฮ้ย กูเริ่มจากเท่านี้ แล้วกูขึ้นมาตรงนี้แล้ว เฮ้ย กูโอเคแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆตอนนั้นไม่เสียดายนะ
มัน มันมีนะเว้ย
ตอนนั้นรู้สึกว่ามีตังค์
<chuckles>
เพราะว่าขายบ้านขายรถหมดเลย <chuckles>
ขายบ้านขายรถเพื่อมาเมืองนอก
ใช่ ตอนนั้น ตอนนั้นไม่ เอาเข้าจริง ๆ อะ เราไม่ได้ว่าองค์กรเก่าเรา
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าในเรื่องของเงินเดือนอะ เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ตอนที่จะลาออกอะเราเสียดายตำแหน่ง
อืม อือฮึ
ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะเรา เรายึดติดกับอะไรที่แบบกว่าเราจะไต่เต้าจากพนักงานทั่วไปอะ
เออ ๆ
ขึ้นไปเป็นระดับอาวุโสได้อะ
เออ
มันยากมาก
อืม ๆ อืมใช่
แล้วมันใช้เวลาแบบรวม ๆ แล้วเกือบ เจ็ด ปีอะ
เออ มันก็แบบ
เกือบ เจ็ด ปีมั้ง หรือเปล่าวะ
โอ้ <laughs> น้อง หมาวิ่ง <laughs> น้อง น้อง น้อง
<chuckles> Thank you
Thank you ค่ะ
<chuckles>
ก็คือตอนแรกอะมาวีซานักเรียนใช่เปล่า?
ใช่ ๆ ๆ ตอนแรกมาวีซานั่นแหละ คือต้องบอกก่อนว่าแฟนอะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เออ
ปลาย ป อ่า ตอนปี สองพันสิบเจ็ด อะ
อืม
เขา เขาเริ่มโหวตกฎ เจ๊อยู่มากี่ปีแล้วอะ?
หลายปีแล้ว
เออ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด อะ ถ้าจำได้เขาเริ่มโหวตกฎหมายแบบว่าแต่งงานแบบเพศเดียวกัน พวก แอล จีบี
อา ๆ
ที ใช่เปล่า
อะฮะ
พอมันผ่านปุ๊บอะ เราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันเริ่มมีความเท่าเทียม มัน มันเป็นอะไร
อืม
อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ตอนอยู่ไทย มันเป็นไปได้ที่นี่อะ
อืม อา ตอนแรกคือก็ตั้งใจจะมาทำงาน
ไม่
มาแต่งงาน
ตั้งใจจะมาเรียนแค่ภาษาอังกฤษ
อะฮะ
ตอนแรกขอลาที่ทำงานมาเรียนอะ หนึ่ง ปี ลาแบบ without pay อะหนึ่ง
อืมๆ อา
ปี ก็คือไม่รับเงินเดือน
ๆ ๆ ๆ
หนึ่ง ปี แต่ว่ายังคงสถานะพนักงานแบงก์อยู่
อะฮะ อืม
ก็ แล้วพอมาเรียนปุ๊บอะ เรารู้สึกว่ามันต้องอยู่ที่เนี่ย นึกออกเปล่า
อืม
พอมันต้องอยู่ปุ๊บ เราก็เริ่ม เริ่มทำ รีเซิร์ช ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราอยู่ต่อแบบ แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะ
เออ
มันต้องใช้คำไหนว่า จริง ๆ แบบทุกคนที่อยู่อะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไร มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่แล้ว
มันมัน คือต้องพูดก่อนว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างเท่าเทียมถูกเปล่าล่ะ
เออใช่มันเท่าเทียมอยู่แล้ว
คือยูจะเป็นกรรมกร หรือยูจะเป็นพนักงานบริษัทอะ
ใช่
ถ้าพูดถึงอะฐานเงินเดือนมันไม่ได้ต่างกันมากเว้ย
ใช่ ใช่ ๆ แต่ว่าเราอะ เราก็มีเป้าหมายต่างกัน ใช่เปล่าล่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่า เออ การจะอยู่ที่เนี่ย เราก็ต้องเรียนหนังสือ
อืม
ก็คือต้องถอดหัวโขนตัวเองทุกอย่างออกหมดเลยนะเว้ย
เออ
ต้องถอดมา คือมาครั้งแรกอะ จำได้ว่ามาครั้งแรก อาทิตย์แรกอะเราก็ได้งานทำ ใช่เปล่า เราก็ไม่อยากแบบมาขอแบบแฟนกินไปเรื่อยๆ
อะฮะ อะฮะ
เรื่อย ๆ อะ เราก็ต้องทำงานด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันเป็นเรื่องปกติอะเนาะ
อืม
เราก็ไปทำงานร้านอาหารอะ งานแรกที่เราได้ทำอะ เราต้องไปล้างจานอะแล้วเราก็
อืม คือจากเป็นผู้จัดการอาวุโส
ไม่ไม่ไม่ถึงผู้จัดการเจ้าหน้าที่อาวุโสเฉย
แบงก์ ผู้จัดการ อา อา คือจากที่เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส
ๆ ใช
ที่แบงก์
่
ต้องมาเป็นพนักงานล้างจาน
ใช่ อืม
คือในร้านอาหารเนี่ย ล้างจานนี่คือตำแหน่งที่แบบอยู่ล่างสุดอะ เป็นแบบ General เบ๊ ล้างจานแล้วทุกคนใช้
ใช่ๆ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะจิกหัว ใช้เรา <laughs>
ตอนนั้นน่ะจำได้ รเราไปทำงานร้านใหญ่มาก
อืม
ๆ เลยนะ
อะฮะเออ
มันเป็นร้านแบบขนาดใหญ่มากเลย แล้ว
อะฮะ
เราก็ทำงานแบบเรายืนล้างจานอยู่ ล้างจานเหมือนผีหลอกอะ นึกออกเปล่า
<chuckles> เออ
<chuckles>
ๆ ๆ
คือแบบมันมีเครื่องนะเว้ย แต่แบบ
เออ
มันก็ไม่ได้ช่วยเปล่าวะ คือแบบเราล้าง
อืม
เฮ้ย มันหมดแล้ว เราดีใจแล้ว เรา มัน มันหมดแล้ว แล้วพอเราเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ มันมารออีกแล้ว
มาอีกจ้ะ <laughs> อืม
<chuckles> อีกประมาณคอนโดหนึ่งอะ
อืม
แล้วแบบตอนนั้นเราก็ล้างไปอะ ไม่ได้ร้องไห้นะ แต่ก็คิดไปแบบว่า เฮ้ยจากเออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ <chuckles>
ทำ ทำอะไรที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จากที่เราคิดว่าแบบ เราอยู่ แบบเนี้ย เราอยู่ใน level นี้ที่ไทยอะแล้วเราก็มาอยู่ใน
เออ ๆๆอะฮะ
level เนี้ยที่ออสอะ
เออ
แต่เราก็ไม่ได้แคร์นะ เพราะเรารู้สึกว่าก่อนที่เราจะไปทำงานออฟฟิศที่ไทยอะ
อืม
เราก็เคยทำงานเป็นแบบเป็นลูกจ้างใน ใน ในสำนักงานอนามัย เอ๊ย ในอนามัยอะใน
เออๆ
กทม. มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ๆ ๆๆๆ
ก็แบบว่าล้างห้องน้ำ เก็บขยะ นึกออกใช่เปล่า
อืม ๆ ๆ
ลูกคำว่าลูกจ้างอะเออ
เออๆ
เราเคยอยู่แบบนั้นมาก่อน ก่อนที่เราจะทำงานแบงก์
อืม
เราก็เลยปรับตัวง่ายไง
อืม
แต่มันก็โอเค นะ มัน มันทำให้รู้ว่า เออ ๆ จริง ๆ อะ แค่ล้างจานอะ เงินเดือนแม่งเท่าพนักงานแบงก์เลยอะ <chuckles>
ใส่ช็อกได้รับเงินแล้วแบบ
เออ
โอเค กู happy ล้างจานก็ได้วะ
เออ ก็คือแบบอะไรก็ได้อะ ตอนที่มาใหม่
แล้ว
ๆอะ
แล้วคือตอนแรกได้ข่าวว่า ล้างจานที่ไปทำก็คิดว่าเขาจ่ายดีแล้วด้วย
อ๋อ เออ <chuckles> เฮ้ย เราพูดได้ใช่เปล่า?
ได้พูดได้ เราไม่ได้พูดชื่อร้านนี่
อ๋อ
<chuckles>
ก็ เรา LINE ไปถามเขาอะ เราถามว่า "เออ เนี่ย ล้างจานก็ ล้างจาน อะไรอย่างเงี้ย เป็นพนักงานอะเขาจ้างเท่าไร" เขาบอก "เฮ้ย พี่ให้ชั่วโมง" รู้สึกว่าทดลองงานอาทิตย์แรกชั่วโมง สิบเอ็ด
เออ
เราก็ เฮ้ย ส โอเคนะ ชั่วโมง สิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบ บาทไทย โดยประมาณ
ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาท เออ
เออ เราก็โดยประมาณ
อา
เราก็ไปทำ ทำตั้งแต่ ห้าโมง ถึงตี สอง ไอ้เหี้ย แบบเหนื่อยมาก
อืม
แล้วแบบ แต่วันนั้นน่ะได้เงินประมาณ สองร้อย
อืม
เกือบ ๆ สองร้อย มันก็ไม่ถึงหรอก
อืม
เราก็เลยแบบ เฮ้ย มันโอเคนะ มันอะไรแบบ แล้วเราก็ไม่ได้ศึกษาอะไรไง เราก็กลับมา
ก็เยอะนะ สองร้อยเหรียญอืม
ใช่ ๆ ไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนภาษาก็ ร มันเหมือนเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วอะเพื่อนก็บอกว่า
เออ ๆ ๆ
"เออ ๆ เนี่ยกฎหมายอะมันให้จ้างแบบว่าต้องเริ่มต้น สิบแปด นะ สิบแปด ถ้าจำไม่ผิดอะ เมื่อแบบ สิบแปด นะ" เราก็ อ้าว เขาจ้างกู สิบสาม
<chuckles>
ความไม่รู้อะเนาะ แล้วเขาก็ไม่บอก
อืม
แล้วเขาก็คงอยากได้คนทำงานจริง ๆ เราก็ไม่โทษเขาทั้งหมดเนาะ
อืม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 
เราจะโทษเขาแค่เรื่องที่เขาทำผิดกฎหมายแรงงานแค่นั้นเอง
อืมอืม
แต่เราก็จะไม่ เพราะมันก็เป็นความแบบ ความยินยอมของเราเองอะที่เรายอมไปทำ
เออเออเออ
เราก็ทำประมาณเดือนหนึ่ง แล้วพอเราลอง move ไปอีกร้านหนึ่งอะ ก็คือมีเพื่อนรู้จักในนั้นแหละ
อืม
ที่เนี่ย
อืม
connection มันสำคัญนะ
อืมอืม
เขาก็พาเราไปทำงานอีกร้านหนึ่ง เออ ร้านนั้นเขาก็จ่าย สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
ก็คือตามกฎหมาย เราก็เลยรู้สึกว่า แล้วที่ผ่าน มา กูทำอะไรอยู่เดือนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่า
อืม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 กินอิ่มแล้วนะคะ เราจะเดินเข้าไปดูมหาลัย แต่ในระหว่างนี้เราก็จะสัมภาษณ์ Tommy ไปด้วย เดินเดินเดินอ่ะต่อต่อ ตอนแรกก็ล้างจานใช่ป่ะ
อือฮึ
แล้วก็ย้ายร้าน
ใช่
เออล้างย้ายร้านไปทำอะไร
ไม่ๆๆ เรา เราล้างจานไอ้ที่ที่เขาหลอกเราอะ
เออ
เออ ประมาณแค่เดือนเดียวเอง แล้วเราก็ย้ายไปอีกร้านหนึ่ง
อืม
ก็ไปทำพนักงานเสิร์ฟ ร้าน ร้านนั้นน่ะเป็นแบบ เป็นร้านแรกเลยที่แบบว่าให้โอกาสไปทำเสิร์ฟข้างหน้านึกออกเปล่า
อ่าฮะเออ
เออ ภาษาอังกฤษเพิ่งแบบว่า
อืม
ไม่งู ๆ ปลา ๆ ยิ่งกว่างูกว่าปลาอีกตอนนั้นน่ะแบบ
<laughs> กบกบอึ่งอึ่ง
เออ Yes No okay เราไปทำเสิร์ฟแล้วแบบว่า
เออ
คือเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรอะ เรากลัวด้วยนึกออกเปล่า
เออเออ
แล้วเขาก็เริ่มแบบ ให้รับออร์เดอร์
อ่า
เราก็จดคำทับศัพท์หมดเลย จดเป็นภาษาไทยอะ นึกออกเปล่า
<laughs> เออเออเออ อย่างเช่นแบบ
เออ
green curry
Green curry เราก็มาเลย Green
กอรออีนอ green
กรอ อี นอ Green ไม่ แต่เราก็ค่อย ๆ ฝึกไปเรื่อย ๆ ไง เพราะว่าแบบเวลาร้านมันยุ่ง
อ่ะฮะ
ๆ อะ มันจะไม่มีใครมาสอนเราหรือ
อืม
train เรานึกออกเปล่าเออ
อ่ะฮะเออ
แบบ แล้วก็ ก็ทำงานร้านอาหารนี่แหละ ทำจนกว่า จนเรียนภาษาจบอะ ก็เหมือนว่าฝึกภาษาไปด้วย
อืม
ทำร้านอาหารไปด้วย
ไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไปทางนี้ ไปทางนี้
โอเค
มีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย ตอนนั้นแบบย้ายมาทำอีกร้านหนึ่ง ก็คือทั้งหมดอะเคยทำงานมา
เออ
สามร้านตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย
สามล้านอ่ะ อืม
แล้ว ร ร้านสุดท้ายก่อนที่จะลาออกมา
อือฮึ
ก็ไปก็ทำงานในครัว
อืม
ก็ไปเป็นเหมือนผู้ช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่ะฮะ
ก็ช่วยทุกอย่างเหมือน General Base อะ
เออเออ เออเออเออ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บอะ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ดีนะ เพราะตอนนั้นก็ยังเรียนภาษาน่าจะประมาณเดือนที่
เออ
สาม ของการเรียนภาษาที่นี่
อ่ะฮะ
แล้วเหมือนแบบว่า เหมือนเจ้าของร้านหรือเชฟนี่แหละตะโกนบอกว่า "เออ ต้องหยิบไอ้นี่ให้หน่อย" ตอนนั้นหยิบอะไรวะ คือจำไม่ได้แล้วว่าเขาสั่งให้หยิบอะไร แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ
เพราะเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ
เออเออ
เราก็ เออ โอเค กลัวเขารู้ไงว่าแบบว่าอ่อนภาษา
ว่ากูไม่รู้ เออเออเออ
เออตอนนั้นน่ะ เราก็แบบ เออ โอเค กลับไปในครัวไป search Google <laughs> แล้วเขาก็แบบเหมือนประมาณว่า
เออ
"ทำไมมึงนานจังเลยวะ"
เออเออ
เราไป search Google ก่อนว่าไอ้ที่เขาสั่งอะมันคืออะไรเออ
คืออะไร เออเออ
ก็อะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอมันเจออะไรแบบเนี้ย
อืม
เราก็ต้องเหมือนแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ อะนึกออกเปล่า
อืมอืม
เพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะเออ
เออ แล้วสรุปตอนนั้นเขารู้ไหมว่าไป Google อยู่
เขาไม่รู้ ก็คือเรา เรามาเฉลยให้เขาฟังอะ คือเราจะบอก
เออ
เขาไม่ได้บูลลี่กันนะเขาแซวกัน
อืมอืมอืม
ที่ที่ร้านอ่ะเขาแซวกันแรงมากเรื่องพวกเนี้ย
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบเราก็เลยเก็บไว้อะไรที่เราไม่รู้อะเราจะไม่พูดนึกออกปะ
แต่เราจะไม่ให้เขารู้เดี๋ยวเขาจะมาเขาจะมาแซวเราทีห่ลังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่ไทยอ่ะเรียนจบอะไรมา
ใช อยู่ที่ไทยเรียนจบ business หมดเลยเรียนเรียนบริหารหมดเลยทั้งตรีและโท
อืม อ่ะฮะ
ใช่
แล้วพอมาที่นี่หลังจากจบภาษา
หลังจากจบภาษาก็ยังเรียนต่อด้าน business แต่ว่าแยกออกไปเป็นพวก information เกี่ยวกับพวก business information logistics management
อ่ะฮะ
เรียนเกี่ยวกับพวก system ต่างๆที่เอาไว้ support business อะไรพวกนี้
อ่ะฮะ คือพอจบจบภาษานี้ก็ไปต่อโทเลยหรือว่า
ใช่จบภาษาก็ไป สอบ ไอ ไอ เอล ไปเรียน bridging course แล้วก็ไปเรียนต่อโทในมหาลัย
อืม อ่ะแล้วถ้าจะต่อโทมหาลัยที่เนี่ย ไอเอลต้องแบบ เขาต้องการเท่าไหร่
แล้วแต่คณะมันเริ่มที่ หกจุดห้า
ทุก part
ใช่ทุก part หกจุดห้า overall หกจุดห้า สมมุติว่า overall หกจุดห้า แต่มี part หนึ่งต่ำกว่า หกจุดห้า
อืม
ก็ไม่ได้นึกออกปะ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีบางบางมหาวิทยาลัยจริงๆก็เกือบทุกทุกมหาวิทยาลัยเขาก็จะมี bridging course
อืม อือฮึ
ซึ่ง
Bridging course คืออะไร
ก็คือคนที่ได้ ไอ เอล ไม่ถึง หกจุดห้า
อืม
ให้ไปเรียน bridging course แล้วสอบให้ได้
อ่ะฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะเข้าไปเรียนได้
มันจะเหมือนมันจะเหมือนเรียนภาษาแต่แบบเข้มข้นกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ มันจะเป็น academic language อะไรประมาณเนี้ยเป็น
อ่ะฮะ เออ
English academic อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะแล้วพอเรียนมหาลัยแล้วเราก็คิดว่าจะอยากไปทำงานบริษัทอะไรอย่างงี้เหรอหรือยังไง
อุ้ยคิดตั้งแต่ก่อนมาออสเตรเลียอีกว่าเออเดี๋ยวไปออสเตรเลียต้องไปทำงานบริษัทนะ
<chuckles> อันนี้คือความแบบมุ่งมั่นตั้งใจเลยใช่ไหม
เออตอนตอนตอนอยู่ไทยอะเราเราวาดฝันไว้สวยมากแต่พอเรามาถึงปุ๊บอะ
ก็เลยเออ เออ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 
ทุกอย่างมันดับวุบไปเลย <chuckles> เหมือนคนปิดไฟแล้วแบบไม่ไม่เปิดหน้าต่างให้กูเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออ <chuckles> เออเออเออ
เออจริงๆแบบตอนแรกเราคิดว่ามันง่ายโอ๊ยไปเนี่ยเรามีประสบการณ์ตั้งเจ็ดแปดปีเดี๋ยวไปทำงานแบงค์ที่ออสเตรเลียมาถึงปุ๊บเฮ้ยภาษาก็ไม่ได้
อืมอืม
แล้วแบบประสบการณ์ที่ไทยอะออสเตรเลียไม่ได้นับนะเพราะ
เออเออ
เราก็เชื่อว่าประเทศอื่นก็คงจะไม่นับแหละ
อืม
เพราะว่าวิธีการของแต่ละประเทศวิธีการทำงานของแต่ละที่อะมันไม่เหมือนกันนึกออกปะ
อ่ะฮะ
สมมุติเรามีประสบการณ์ที่ strong มากๆอะมาจากไทยอะ
อืม
แต่เราเราจะมาทำแบบงานในแบบ ในในแบบเดิมอะที่ออสเตรเลีย
อืมอืมอืม
แต่ว่าวิธีการทำงานเขาอะระบบเขา system เขาก็ไม่ได้เหมือนที่ไทยนึกออกปะก็ก็อย่างที่เห็นอะ
อ่ะฮะ
<chuckles>
เออก็เลย
ว่าว่าต้องไปเริ่มจากจากล้างจาน <chuckles>
ก็เลยต้องเริ่มจากล้างจานเออจากแบบเป็นแบบพนักงานพนักงานอาวุโสต้องมาล้างจาน
ใช่ล้าง
แล้วก็ไต่ใหม่ไต่เต้าใหม่อ่ะ
ใช่ ใช่
เออพอภาษาดีก็เริ่มหางานออฟฟิศถูกปะ
ใช่ก็เริ่มหางานออฟฟิศ
อืม
ก็ สมัครไปเป็นร้อยที่เลยมั้งยื่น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 ในในระหว่างเรียนอะในระหว่างที่เริ่มเข้าเรียนเรียนมหาลัยอะเราก็ยื่นสมัครงานไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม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  อ่า อืม
อ้อ อย่างหนึ่งนะ งานมันจะหายากมากถ้าเรายังเป็นวีซานักเรียน
ใช่ไหม
นึกออกเปล่า เพราะเขาต้องการ
เออ
ต้องการวีซาที่ทำงานได้แบบได้จริง ๆ อะ
อืมอืมอืม
คือวีซานักเรียนมันจะให้ทำงานได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อ week
อ่ะฮะ
บริษัทอะมันจะไม่ค่อยจ้าง
เออเอาพี่ในความคิดพี่นะพี่มองอีกอย่างหนึ่งว่าพอเราเป็นวีซ่านักเรียนอะคือมันไม่มันไม่มั่นคงมันเหมือนกับว่าเราอะมีสิทธิ์ที่จะกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้มันเหมือนกับแบบ
อือฮึ ใช่ ใช่
ถ้าเขารับเราเข้ามา train งานจนเราเป็นแล้วปรากฏว่าวีซ่าหมดต่อไม่ได้ทำงานได้แค่สามสี่เดือนมันคือมันแบบเขาเสียเวลาเว้ย
ใช่ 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 เพราะว่าพอเข้ามา
อืม
พอเข้ามาเรียนมหาลัยอะ เราถึงรู้ step ของมันจริง ๆ อะ
อืม
ว่าการ ถ้าเรายังเป็นวีซานักเรียนอยู่อะ เราก็ต้องเรียน
อืม
อันนี้มัน มัน มัน มันเป็น step ของมันจริง ๆ เลยนะ พอเราเรียนจบแล้วอะอย่าง
อ่าฮะ
พอเราเรียนจบแล้วอะ เราก็จะมีโอกาสที่จะแบบสมัครวีซา เขาเรียกว่า graduate visa
อือฮึ
ก็คือมันจะ extend ให้อีก สอง ปี เพื่อให้เราหางานทำ
อ่าฮะ
เพื่อให้เราทำงานได้แบบเต็มรูปแบบ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่านายจ้างจะสปอนเซอร์เราหรือเปล่า
อือฮึ
เราจะมีโอกาสได้เป็น
อืมอืม
permanent resident หรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย
อ่าอันนี้คือช่องทางสำหรับคนที่
ใช่
ไม่มีสามีหรืออะไรอย่างนี้คนที่แบบอยากจะ apply ด้วยตัวเอง
ใช่ แต่มันต้องมาเรียนก่อนนะ ยังไงมันก็ต้องเรียน
ใช่มันต้องเรียน เออแล้วคิดว่าแบบการที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยมันมันช่วยให้เราได้งานง่ายขึ้นไหมถ้าเทียบกับคนที่คนอื่นอาจจะเรียนแบบ diploma diploma ก็เหมือนแบบปวชปวสอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสมมติมีคนผู้สมัครสองคน
อือฮึ
คนหนึ่งเป็นแบบวีซ่านักเรียนแหละแต่แบบว่าเรียนปริญญาโทแล้วเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยกับอีกคนนึงเป็นวีซ่าเป็นแบบอาจจะเป็น
อะฮะ
พี อาร์ หรือเป็นอะไรแต่เรียนแค่แบบ diploma
เราว่า มันก็แล้วแต่ว่าเขาจ้างแบบไหน สมมุติว่างานนั้นน่ะเขาบอกว่า
อืม
permanent job full time
อืม อืม
แน่นอนวีซานักเรียนอะตกไปตั้งแต่ candidate แรก <chuckles> stage แรกก็คือไม่ได้เข้ามาเลยใช่
อ่า คือต่อให้คุณแบบต่อให้คุณจะแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ๆ แต่ถ้าเขาบอกว่า เออ หา casual อย่างเงี้ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้สัมภาษณ์
อ่า
เพราะอย่างน้อยวีซานักเรียนมันก็ยังทำงานได้ตั้งเท่าไรอะ
อ่าฮะ ยี่สิบชั่วโมงอืมอืม
ยี่สิบชั่วโมงใช่เปล่า เออ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อ week อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วพอปิดเทอมอะ มันทำงานได้ไม่จำกัด
อืม อ่าฮะ
ในช่วงที่ปิดเทอม
เอาเหรอ
ใช่
<chuckles> เพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ต้องไปเรียนมหาลัยนะไม่ใช่เรียนภาษาใช่ต้องไปเรียนมหาลัย
ต้องเป็นมหาลัยใช่ไหมเออโอเค อ่า
ก็คืออันนี้ก็รู้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็ต้องไป
อือฮึ
search ดูอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะเอาจริงๆกฎหมายมันเปลี่ยนตลอดอย่างช่วงเนี้ย
ใช่
ช่วงเนี้ยที่มีโควิดนะคะทำให้ประเทศออสเตรเลียก็ขาดคนทำให้วีซ่านักเรียนเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มเลยนะ full time เลยนะช่วงเนี้ย
ใช่
เออคือกฎมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆการที่เราจะไปประเทศใดประเทศหนึ่งเราก็ต้องอัปเดตตลอดเวลาหาข้อมูล
จริง นี่ไม่รู้เลยนะ พอดีแบบว่า
พอดีแบบว่าไม่ได้
ทิ้งวีซานักเรียนไปนานแล้วอะ <chuckles>
เออไม่ได้ไม่ได้ถือวีซ่านักเรียนแล้วอะไรเงี้ย
น่ะ ถ้าเรียนมหาลัยอะ
อือฮึ
มันก็ เขาจะ เขาจะมี เขาเรียกว่า Career Center
อ่าฮะ
มันจะช่วยในเรื่องของการเตรียมตัวสมัครงาน หางาน เขียน Resume อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ถามว่าเรียนมหาลัยแล้วมันหางานได้ง่ายขึ้นไหม มันก็ไม่ง่ายหรอก แต่มันก็ดูมีโอกาสมากกว่า
อือฮึ
ที่เราเรียนแค่ภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
นึกออกเปล่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น <chuckles> จะทำงานที่เนี่ย ภาษามันก็ควรจะแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะจริงๆเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยก็ยังไม่ร้อยมันก็ยังมีที่เราไม่เข้าใจ
ใช่ อืมอืมอืม อือฮึแล้วคือตอนเนี้ยต้องทำงานอะไร
ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์
อืม
ก็คืออ่าเป็นตอนตอนแรกอะเป็น casual ก่อนแต่ตอนเนี้ยเขาจ้างเป็น full time ละ
อื้อหือได้ full time เรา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 ตอนสมัครงานดีว่าแบบไปไงมาไงถึงได้งานนี้
เอ่อจริงๆอะสมัครไปเยอะมากเลยนะแต่ว่าเขาจะถามหาประสบการณ์ที่ออสเตรเลียก่อน
อ่า เออ
แล้วก็ connection สำคัญ reference สำคัญ
อ่าฮะ
เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงแต่ส่วนตัว
อืม
เรารู้สึกว่าออสเตรเลียยังเป็นระบบแบบคนรู้จักอยู่
อืม
นิดๆแต่จริงๆอะไอคนรู้จักอะ
อ่าอ่า
อ่าเป็นคนที่มีคุณภาพอะเนอะ
เอออ่ะเอ้ยอันเนี้ยเห็นด้วย
ถ้าเรา เข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าพี่มีเพื่อนสนิทมากๆอะแต่เพื่อนพี่แบบทำอะไรไม่ได้เลยพี่จะแนะนำปะล่ะ
อ่า อ่าฮะ ไม่
เราก็ไม่กล้าใช่ปะ
มันก็เสียเราเออ
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆอะ อ่าพูดรวมๆว่าที่เนี่ย reference สำคัญถ้าเรามี reference อะ แล้วเราไปสมัครงานอะในด่านสุดท้ายอะถ้าเขาสามารถ prove reference ที่เราใส่ไปได้อะ
อืม
คือยังไงเราก็ได้งาน
เออเฮ้ยจริงนะคือที่เนี่ย
ใช่
connection สำคัญมากเขาจะ
เขาจะ reference เราอะ
reference เราอ่ะเขาก็ต้องมั่นใจว่าเราเป็นคนที่ทำงานดีในระดับหนึ่งนึกออกปะไม่ใช่ว่า
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราแบบเด็กเส้นแบบเส้นจริงๆเส้นแบบทำอะไรไม่เป็นไปยืนโง่ๆสวยๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ reference ให้เพราะมันเสียเขา
ชอบตรงที่แบบไปยืนโง่ๆสวยๆ
เอาจริงๆ
<laughs> ถ้าสวยแล้วแบบโง่ก็โอเคนะ
อุ้ยตกใจ <laughs>
<laughs> ก็ยอมยืน <laughs> จริงๆอ่ะ
ไม่ <laughs>
ตัวเองอ่ะตอนที่หลายๆบริษัทเขาถามหาประสบการณ์กับภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม อืม
เราก็พยายามแบบ improve มากๆเลยนะแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแบบฝึก
เออ ข้ามถนนตรงนี้เหรอ
แล้วก็ใช่
เออ
แล้วก็ ไปทำงานฟรี
เอองานฟรี
ทำงานฟรีเพื่อให้มันได้เป็นไอเนี่ย experience ของเราอะประสบการณ์ของเราอะ
อ่าฮะเออเออเออ
ก็ไปทำงานฟรีแบบไปทำพวก charity ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นงานแบบอาสาสมัครเลย
อ่าฮะ
ประมาณเราทำเบื้องหลังเราทำไปทำ
อ่าฮะ
account แต่ว่าเป็นงานฟรีเพราะว่ามันเป็นองค์กรแบบว่าที่แบบ
อ่าฮะ
non profit
อือฮึ
ใช่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ
เหรอคือต่อให้เราได้งานแล้วเราก็ยังทำอยู่
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเขาก็ให้โอกาสเราเพื่อที่จะมีประสบการณ์แล้วเราก็
เออ อะไร
เราก็ไม่ควรจะแบบพอเราแบบ success แล้วเราก็ไม่ควรจะทิ้งเขาอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าการที่จะหาคนทำงานฟรีอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายมันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่ะฮะ เออเออ
เฮ้ยการสมัครเพื่อจะไปทำงานฟรีอ่ะ มันมันเหมือนกับการสมัครงานจริงๆเลยนะ
อ่ะฮะ
ส่งเรซูเม่ไป candidate ไป interview เหมือนกันทุกอย่างเลย
อ่ะฮะ
แม้กระทั่งเราไปขอทำให้ฟรีก็ตาม
เราต้องลงข้างล่างนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเดินลงไปนะมันจะเป็นอุโมงค์ข้ามถนน
นี่นะคะที่นี่
ข้ามไปหอพักกับมหาลัย
เราจะไม่ต้องข้ามเราจะไม่ข้ามถนนตรงนี้นะเราจะลงอุโมงค์นะคะเออ
ข้ามใครข้ามถนนตรงนี้ถือว่าแปลกนะ
เออเขา คือมีอุโมงค์ให้เดินนะคะเป็นความปลอดภัย แต่ว่าอุโมงค์ดูน่ากลัวมากเลยอะ
<laughs> เออ
เนื่องจากคลิปค่อนข้างจะยาวนะคะ ชินขออนุญาตแบ่งเป็นสอง part ก็แล้วกันเนาะใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมตามไปดู part สองต่อด้วยเด้อ